ราวกับโชคชะตาเล่นตลก สายฝนที่เคยสร้างความขบขันในตอนกลางวัน ได้กลับมาโปรยปรายอีกครั้งในยามเย็น แต่คราวนี้มันไม่ได้มาพร้อมเสียงหัวเราะ แต่มาพร้อมกับความเงียบและความรู้สึกที่ลึกซึ้ง พัดและศศินาติดฝนอยู่ด้วยกันสองคน ใต้เต็นท์ผ้าใบเล็กๆ ริมบึง ศศินากำลังก้มหน้าก้มตาเช็ดกล้องตัวโปรดของเธอด้วยความเป็นห่วง พัดมองภาพนั้นนิ่ง ๆ ก่อนจะค่อยๆ ขยับตัวเข้าไปใกล้ แล้วใช้เสื้อแจ็คเก็ตของเขาคลุมกล้องไว้อีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันละอองฝน การกระทำที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความห่วงใยนั้นทำให้ศศินาต้องเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ในดวงตาของทั้งสองคนสะท้อนภาพของกันและกัน ท่ามกลางเสียงสายฝนที่ตกกระทบผืนผ้าใบเป็นจังหวะ และเสียงขลุ่ยโบราณที่ยังคงดังแผ่วเบามาจากใต้บึง ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใด ๆ ในวินาทีนั้น โลกทั้งใบของพวกเขาสองคนหยุดหมุน เหลือเพียงความเข้าใจและความรู้สึกอบอุ่นที่ส่งผ่านสายตา เป็นความรักที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ท่ามกลางตำนานที่กำลังจะถูกปลุกให้ฟื้นคืน และมันคือความรักที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของพวกเขาไปตลอดกาล